สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านนะครับพี่วันนี้ วันนี้ผมมีพระบ้านให้พี่ๆทุกท่านได้มารับชมรับเลือกกันได้เลยนะครับพระสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับในราคาที่ถูกครับผมวันนี้มีโปรโมชั่นเหมือนเดิมครับผมราคาสองร้อยตลอด สายครับผมวันนี้ มาเริ่มรายการที่หนึ่งเลยนะครับผม รายการที่หนึ่งเป็นหลวงพ่อพรหมครับผม หล่อเหรียญพ่อพรหมครับผมสวยๆเลยครับเหลี่ยม เลี่ยมพร้อมขึ้นคอเลยครับผม ดูครับผมความเก่าของพระบ้านครับผม นี่ครับผม อืมครับผม สวยๆเลยครับ เอาไปเลยครับสองร้อยบาทครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับทางเพจเรา ส่งฟรีทั่วไทยครับผมเก็บเงินปลายทางครับผมไปต่อรายการที่สองครับผม เป็นพระกุลพบุรีนะครับน่าจะใช่กุลพบุรีนะครับเป็นพระหูยานครับดูเนื้อครับผม ครับผม สวยๆเลยครับผม ครับ ต่อไปเป็นรายการที่สามครับหลวงปู่ทิมครับผม เป็นขุนแผน ผงพายกุมารครับผมหลวงปู่ทิมครับ นี่ครับผม เดี๋ยวแกะให้ดูด้านหลังนะครับ ครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับผม ดูเนื้อดูมวลสารครับ นี่ครับ สองร้อยบาทเหมือนกันครับผม ไปรายการที่สี่หลวงปู่ทวดครับผม เลี่ยมเก่าเก็บเลยครับอันเนี้ย ดูคราบครับผม ครับ นี่ก็สองร้อยบาทครับผม รายการที่ห้าครับเป็น กิ่งของตะเคียนหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวครับผม นี่ครับเก่าๆเลย ครับผม ครับ นี่ก็สองร้อยบาทครับผม รายการที่หก นี่ครับ เป็นเหรียญหลวงปู่มั่นครับ นี่ครับด้านหลัง ดูขอบเหรียญครับผม นี่ ห่วงเดิมเลยครับ ครับ ขอบเหรียญ นี่ก็สองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ด อันนี้น่าจะเป็นพระเปิมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม นี่ครับ ครับ สองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่แปด พักกิ้ง ผมไม่ทราบว่าออกที่ไหนนะครับ แต่มีตอกอยู่ข้างหลังตอกโค้ดอยู่ มีเขียนว่า เสาห้านะครับ นะครับ นะครับ นี่ก็สองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่เก้า พระสมเด็จปากน้ำครับ นะครับ เก่าๆเลยครับอันนี้ นี่ก็สองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบ หลวงปู่ศรีครับ นะครับ ขอบเหรียญ รอยตัด นะครับ ห่วงเดิมยังอยู่เลย ครับดูหน้าหลวงปู่ นี่ก็สองร้อยบาทเหมือนกันครับผม หลวงปู่ศรีรายการที่สิบ รายการที่สิบเอ็ด หลวงพ่อเดิมครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกเหรียญอะไรนะครับ อันนี้ ดูครับ ดูรอยปิ้นของเหรียญ ดูรอยตัด ดูตรงห่วงครับ นะครับ รายการที่สิบเอ็ดครับ ต่อไปรายการที่สิบสองครับผม เป็นพระร่วงรางปืนครับผม ดูเนื้อสวยๆเลยครับ ดู นี่ครับผม เนื้อ ครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสามครับ สมเด็จหลวงพ่อพรหมครับ ครับมีตะกรุดด้วย ด้านหลังมีเหรียญด้วยครับ พระพรหมวัดช่องแคครับ นะครับ นี่ก็สองร้อยบาทเหมือนกันครับผมวันนี้มีแต่องค์ละสองร้อยบาทตลอด ไลฟ์เลยครับ ต่อไปองค์สุดท้ายองค์ที่สิบสี่ หลวงพ่อแดงครับ ดูเหรียญครับ สภาพเก่าๆเลย พระบ้านเลยครับอันนี้ ดูด้านหลังเหรียญดูหูเหรียญครับ นะครับ นี่ก็สองร้อยบาทเหมือนกันครับ ทั้งเพจเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมหรือใครจะสะดวกสายด่วนสายตรงมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หก นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งแอดไลน์ไว้ให้ถ้าใครอยากดูรูปเพิ่มเติมก็แอดไลน์ผมมาได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม